ปุ๊บเข้านอนปั๊บใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าหมอบนั่งคอย ให้โชคให้ลาภแล้วนี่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 เป็นไงเป็นไง ได้กินขนมหวานนะนี่แหละพ่อเอก ผลของสามตัวตรงแล้วก็จะมีกล้วยมัมๆอย่างนี้แหละ <laughs> อย่าไปพูดเสียงดังนะล่ะผิดกฎหมายโอ้ยผิดธรรมเนียมพูดผิดพูดผิดเอ้ยเราเตลิดไปเรื่อยเลยพูดเล่นพูดเล่นนะ <laughs> อ่า
เธอก็เล่นไม่เคย
มาแล้วมาแล้วยี่สิบสองท่านจ้ะไอ้เมื่อกี้สามสิบสี่สามสิบห้าห้าสิบสอง โอ้สงสัยไปดื่มน้ำอยู่เลยออกไปดื่มน้ำกันมั้งเนี่ย สงสัยพักพักผ่อนพักเที่ยงพักเที่ยงไปดื่มน้ำดื่มกาแฟเขาไม่เรียกว่าเบรกใช่ไหมฝรั่งภาษาฝรั่งเบรกใช่ไหม coffee break อืมไปกินกาแฟกันหมดแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพระเอกโอ้ยหมดแล้วก็ต้องลุกสิ อืม หมดแล้วก็ต้องลุก มุงปิงมุงปิง มีอีกไหมมีอีกไหมสำรวจหน่อยเดี๋ยวเสียสำรวจ
น่ารักน่าอุ้มกลับบ้านใช่ไหมพี่แมน
อืม อืม อาบน้ำไหมอาบน้ำไหม
เรายังไม่เห็นก็ลองดูเอาเนาะไปค่ะ ไปอุ้มกลับบ้านเลยน้องแมน <laughs> มาอุ้มเลยแม่พี่แมนเออเป็นน้อง
น่ารักจริงๆเลยพ่อเอกเราเนี่ยใช่ไหมพี่วงจันทร์ แม่นแล้วแม่นแล
อุ้มเลยอุ้มเลยกลับบ้านเลย
้ ว มาอีกต้องการต้องการ
เอาไปบ้านละสามวัน
มีอีกไหมหมดยังหมดยังอ้าวยังไม่หมดนี่ ยังไม่หมดวันไม่หมดบุญกุศลของพ่อเอกนะเนี่ย สามตัวตรงสามตัวตรงเป็นไงสามตัวตรงเนี่ยผลงานของสามตัวตรง ต่อไปก็สามตัวตรงอีกนะ <laughs> พี่พี่ประดอมานะ อ้าวอ้าวขาอ่อนอีกแล้วโอ้ยขาอ่อนอีกแล้ว <laughs> ขาอ่อนอีกแล้วโอ้ยโอ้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 ไม่ได้บอกเลยเอง อืม อืม พิเชษหนูราชสวัสดีจ้า ชมพระเอกกันอ่ายาวยาวยาว มุงมิงมุงมิงพิเชษหนูราช
นี่จะพี่เสือ
พิเศษเหรออ่านพิเศษเหรอ อ่านพิเศษเหรออ๋อพิเศษต้องอ๋อไม่ใช่พิเศษหนูราชขอโทษขอโทษแหมมีคนประท้วงเราอ่านผิดโอ้ย โอ้พิเศษหนูราชเนาะ น้องน้องประท้วงแล้วขออภัยอ่าถูถูถูเฮงเฮงนั่นลอตเตอรี่ของใครล่ะ โอ้ของคุณแม่ใช่ไหมน่านโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยเจิมเจิมพระเอกเจิมสาธุสาธุขอให้แม่ทองถูกขอให้แม่ทองถูก มามา มาด้วยมาด้วยจิ้มแล้วก็ต้องมีแลกเปลี่ยนโอ้เนี่ยพระเอกมองเห็นเนี่ยตาทิพย์นะเนี่ยข้างล่างมองเห็นได้ไงนะหยิบได้เลยนะ เออตาอยู่เจ้าหุ่น
มีตามีตา
โอ้โห สามร้อยหกองศาหมุนรอบทิศทางเลยสายตาพระเอกหมุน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 
เฮ้ยทำตาโตเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งดู เออ สาธุสาธุอ้าว อ๋อหกสาเอาน่าได้สาธุนะเห็นไหมนะครับสาธุนะรางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับสาธุอ้าวสองใบสองใบเฮงเฮงขอให้ปังขอให้ปัง โอ้โห เออนั่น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 สาธุขอให้ถูกกันเลยนี่ สาธุสาธุ
อันตัวกลมเลย
อืม โอ้ดูตะโมติมิที สาธุจ้าพี่แม่เป็นไงดูดูเอาแคปจอไว้เลยแคปจอไว้เลยเอาเอาลดนิดนึง เอาเอาหน่อยหน่อย ทิ้งหนึ่งหน่อย เอาดูน่ารักไหม ตะโมติมีเลย
ทำอะไร แก้
กล้วยอยู่ในปาก
กลัวเจอ
นี่ไง
วาจาสามทีของเอ่อจากเอส
นี่ไงเสียงนี่ไงเอาลืมไฮไลท์ไฮไลท์เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ค่อย <laughs> เขา ก็มันไม่มีค่าสายตา
เขามีต้องทำไฮไลท์กันเนี่ยเขาทำกันยังไงวะเนี่ยไฮไลท์ลืมแล้วเนี่ย
มีแล้ว
เอ้าเขาทำไฮไลท์ตรงไหนอ่ะ
หายแล้วตะกอง
เอาไฮไลท์ไม่มีแล้วเนาะ
เออแล้วโอ้ยนี่ไง
อยู่ตรงไหน
นี่ไง
อยู่มุมไหน
นี่มุมนี่แหละที่สอนลง
ลงสองอ๋อลงสองอ๋อนี่เหรอ
เก็บผักไหน